รู้ดีชั่วหมดแต่อดไม่ได้ครับ ก็เมื่อวานผมโพสต์คลิปไปครับว่าอยากก็คือฝึกที่บ้านมีรูปร่างได้ก็คือระดับหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับ ว่าไม่เคยเห็นใส่ขาสั้นเลย ผมก็ตอบกลับไปว่า <laughs> ไปไล่ดูนะครับ คลิปเก่าๆใส่ขาสั้นเยอะเลยก็คือเขาไม่รู้มีเจตนายังไงนะครับ ส่วนบางคนก็มีเจตนาแอบแฝงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ตอบไปว่าก็คือจริงๆอ่ะมันถอดเสื้อไม่ได้นะครับใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้ เพราะว่าก็คือบทบัญญัติศาสนานะครับเขาจะให้ผู้ชายนะครับ ปกปิดตั้งแต่สะดือถึงหัวเข่านะครับ คือทุกคนรู้นะผมบอกเลยคนที่เป็นอิสลามอ่ะทุกคนรู้ทุกคนเรียนฟัดดูอีนมารู้หมดนะครับ มันเป็นบาปนะครับ เอาแล้วทำไมมีคนถามว่าแล้วทำไมก็นักฟุตบอลนะเอานักฟุตบอลอาชีพ นักฟุตบอลระดับโลกทำไมเป็นมุสลิมเขาใส่ขาสั้นก็มันเป็นบาปไงครับ ผมก็ตอบแบบตรงๆเลยครับ ซึ่งก็ผมก็บอกแล้วว่าก็คือปีนี้คือผมจะวางมือเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอยู่เบื้องหลัง ผมจะ train อย่างเดียวแล้ว จริงๆอะผม train แอดมินหญิงไม่ได้ด้วยนะครับ ไป train ผู้หญิงไม่ได้นะครับ ไปเห็นเอาเราะเขานะครับ มันเป็นบาปนะครับ ผมบอกเลย ซึ่งก็คือผมจะให้ผู้หญิงนะครับ ไป train กับแอดมินครับ ที่ผม train ให้แอดมินหญิงก็คือให้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างว่าอ๋อฝึกที่บ้านมันจะต้องฝึกลักษณะนี้นะครับ